เม่นแคระแวมไพร์
มีทั้งเลือดมีทั้งหนอน
อันนี้เป็นอะไรอะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล เฮ้ยไม่ได้
เออวันนี้วันนี้ต้องวันนี้ต้องคุมโทนหน่อย
วันนี้วันนี้เราจะ ใช่เราจะเต้นแบบคือคืนไม่แล้วต้องมาแบบแนวแนวแบบน่ากลัวน่ากลัวหน่อย
อันนี้
พี่ผมจะมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ผมจะมาฮะ
อันนั้น อันนั้นชายน้อยอันนั้นชายน้อยคนคนละเรื่อง
น่ากลัวน่ากลัว
ไม่ใช่คนละแบบไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ สวัสดีครับและนี่คือรายการเม่นแล้ว Special อีพี
สวัสดีค่ะและนี่คือรายการเม่นแล้ว Special อี
เพราะว่าวันนี้เป็นวัน
ฮาโลวีน
โอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
แปรงฟันยังเนี่ยวันเนี้ย
ไม่ใช่ผมสะดุ้งก่อนเมื่อกี้เออคุณจะมาถามผมได้ไงผมสะดุ้งก่อน
เอาเหรอเอาเหรอ มันไม่ใช่กลิ่นจากลี่ไง
อะไรเอาใหม่ดิ
ลองใหม่ลองใหม่
วันฮาโลวีน
ฮาโลวี น
โอ้โหแป๊บนึงอันนี้ชัด
เอาเหรอ
ชัดเลย
โอ้โหวันนี้ก็มากันแบบตามธีมฮาโลวีนกันเลยนะคะ
ครับผมแป๊บนึงนะมองหน้าฮาโลวีนผ่านๆนะแอบเหมือนคนนอนดึกนะ
อืม วันนี้นะคะเรามากันตามธีมเลยก็คือฮาโลวีนนะคะแบบผีๆกันมาเลยอ่ะ
ครับ อ่าก็ถือว่าเป็นการต้อนรับเทศกาลฮาโลวีนนะครับอ่า
ฮาโลวีนอืม
ให้กับชาวเม่นแล่วนะครับแล้วก็มนุษย์เม่นด้วยเลยอ่า
เม่นแล้วค่ะ อ่าใช่แล้วเราจะทำอะไรกันคะพี่หมีถวย
ไหนๆวันนี้นะครับก็เป็น Special อี พี อ่าเป็นตอนพิเศษเราก็จะมาทำอะไรที่เราเนี่ยไม่ค่อยได้ทำแล้วกัน
อืม อืม
อ๋อคุณเชอร์เบอรี่เนี่ยเคยเห็นเม่นแคระกินเลือดไหม
อืม ฮะฮะ
เออ
ฮะ
โอ้ไม่ไม่ไม่ตกใจแรงไป
เอาไม่ใช่เออ
มีอะไรบอกมองหมดด้วย ไอเราก็ระแวงตาม
บ้าคุณหมีถวยเม่นแคะจะกินเลือดได้ยังไง
อ่า ถ้าไม่เชื่อนะครับวันนี้เราจะให้เม่นแคระกิน
เออ
โอ้โห คลิปเนี้ยน่ากลัวจริงนะ
จริง
เออแบบมันโฟดีอยากให้คุณผู้ชมได้กลิ่นมากคือแบบว่าใส่ถ่ายอยู่มันได้กลิ่นแบบเหม็นเน่าอะไรอย่างนี้ด้วยไง
ไม่ มันอาจจะเป็นพลังงานบางอย่าง
อืมไม่ใช่พลังงานแปลงหรือเปล่าฟันอ่ะเออพลังงานมันพลังเงินอะไรล่ะ
แล้วเม่นแคะที่ไหนเขากินเลือดกันคะพี่หมีถวย
ก็ไม่มีไงครับก็ผมฮ่าล้อฮ่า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 เล่นครับก็คือจริงๆวันนี้สิ่งที่ผมทำก็คือเรานะครับจะเอาผลไม้เนี่ยมาทำให้เหมือนเลือดเอ
เออ
อให้มันเหมาะกับช่วงฮาโลวีนไงเอาผลไม้ที่น้องเม่นแคระเนี่ยกินได้
อ่า
นะครับมาทำเป็นเมนูขนมให้น้องกินปุ๊บเนี่ยก็เหมือนน้องเขากินเลือดและเป็นเม่นแคระแวมไพร์
อืม โอ้โหมาเหมือนกันนะ
เอามาเหมือนกัน
งั้นเราไปดูกันเลย อันนี้คืออะไรนี่คืออะไร
แบบ warp ไง warp แบบเป็น warp ใช่โอเคครับและผู้รับหน้าที่นะครับเป็นเชฟทำเลือดให้น้องเม่นแคระกินเนี่ยนะครับผมก็คือผมนั่นเองนะครับวันนี้และผมขอตั้งชื่อเมนูนี้ไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับกลัวคนจะเข้าใจผิดกันนะครับจริงๆเมนูนี้นะครับชื่อว่า
อ๋อวาร์ปวาร์ป
Bloody Fruity นั่นเองก็คือนะครับเราจะเอาผลไม้ที่น้องเม่นแคระเขากินได้นะฮะมาทำให้ดูเหมือนเลือดอะไรอย่างเงี้ยในวันฮาโลวีนนะครับแล้วให้น้องเม่นแคระเนี่ยมาลองกินกันนะครับเออว่าจะอร่อยหรือเปล่านะครับนอกจากน้องเม่นแคระแล้วเนี่ยผมยังจะให้คุณเชอร์เบอรี่มาลองชิมพร้อมน้องเม่นแคระด้วยครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับและอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับมีแค่สองอย่างเลยครับนี่ นี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบถ้วยหรือ Tupperware อะไรก็ได้นะครับที่เอาไว้ผสมส่วนผสมเข้าไปเนาะแล้วนี่ก็ช้อนนะครับเอาไว้ตักเม็ดแล้วก็บดนั่นเองนะครับอ่าและวัตถุดิบของเรานะครับง่ายๆเลยครับเซกมา อ๋อไม่มีคนหยิบให้นะ นี่วางเป็นถุงเลย
ซื้อมาจากตลาดเลย
ไม้มือยังมีอยู่เลยนะฮะอันแรกนะครับของเรานี่เลยนี่ไม้ยังเสียบอยู่เลยนะครับก็คือแตงโมนั่นเองนะครับรู้อยู่แล้วว่ายังไงเนี่ยต้องมีนะเพราะว่าสีออกชมพูแดงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคและอย่างที่สองครับเพื่อมาเพิ่ม texture ให้มันดูแบบว่ามีความเข้มข้นนะนั่นก็คือมะละกอเปิดเตาแก๊สอ๋อไม่ใช่ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับ และอัตราส่วนที่ผมจะทำในเมนู Bloody Fruity ของเราเนี่ยนะครับก็คือจะใช้แตงโมนะครับที่หั่นมาแล้วแบบนี้นะที่ซื้อมาจากร้านเนี่ยสามชิ้นนะครับต่อมะละกอนะครับหนึ่งชิ้นนะครับอ่า เริ่มจากการนะครับเอาแตงโมมาก่อนเลยครับสามชิ้นปึ๊บหนึ่งสองนะครับสามอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะทำการบี้แตงโมนะครับให้เละเลยนะเป็นน้ำๆไปเลยนะครับมาเรามาทำกัน เป็นไงครับทุกคนพอเราบี้มาสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับน้ำของตัวแตงโมเขาจะออกมาแล้วสีแดงก็จะเห็นชัดนะครับหลายๆคนคงถามว่าเอ้าทำไมไม่เอาไปปั่นเลยง่ายกว่ามานั่งบี้อย่างนี้จะยากเพราะว่าถ้าเราปั่นเลยเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจะมีเม็ดแตงโมนี่เราจะต้องทำการตักเม็ดแตงโมออกด้วยนะครับทุกคนอ่าเราเลยไม่ได้ปั่นนะเราเลยใช้วิธีการบี้เอาเดี๋ยวเรามาตักเม็ดแตงโมออกก่อนดีกว่าครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเนื้อแตงโมที่เอามาบี้ให้เละนะครับแล้วก็เอาเม็ดออกให้มันดูเหลือ แต่ว่าเราจะต้องใส่มะละกอเข้าไปด้วยหนึ่งชิ้นให้มันดูคล้ายๆแบบเลือดที่แบบมีเนื้อๆอย่างเงี้ย หนึ่งชิ้นนะครับใส่เข้าไป ฟึบนี่ผมแถมให้อีกนิดนึงไม่ใช่อะไรนะซื้อมาเยอะ ฟึบ พอเราใส่มะละกอเข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมเลยครับบี้เข้าไปให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน
ไม่นี้เป็นไรนี้เป็นไร
หิวอ่ะและนี่นะครับก็คือ Bloody Fruity ของเราเนี่ยครับเหมือนเป็นเลือดๆแล้วก็แบบมีเนื้อเนื้อนิดหน่อย โอ๊ยกระเด็นเข้าตาลาเล่นและที่สำคัญนะครับทุกคนในการที่จะทำ Bloody Fruity ของเราเนี่ยแตงโมและมะละกอเน้นย้ำเลยนะเน้นเลยนะฮะว่าต้องเป็นสุกเท่านั้นนะครับมะละกอสุกแตงโมสุกเท่านั้นนะอ่าดิบห้ามใช้นะครับน้องกินไม่ได้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Bloody Fruity ของเรา เราจะมาแปลงร่างเม่นแคระให้เป็นเม่นแคระแวมไพร์
<laughs>
ชิมวันไหนชิมวันไหนก่อนเออ
วันนี้
อ่า
สำหรับเมนู Bloody Fruity จากเชฟพี่หมีถวยนะคะ นี่เลย โอ้โหเอาจริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ให้น้องเม่นกินเนี่ยลี่ก็อยากกินเหมือนกันนะทุกคน เพราะปกติที่เรากินน้ำผลไม้ปั่นเนี่ยลี่ก็มีเคยสั่งเมนูนี้เหมือนกันนะคะอืมก่อนที่เราจะให้น้องเม่นแคระแวมไพร์มากินเนี่ยเราจะต้องลองก่อนค่ะ เดี๋ยวลี่จะแบ่งออกมาก่อนนะคะ ให้ลี่เนี่ยชิมก่อนค่ะ มาลองกันค่ะ คำใหญ่ๆเลย อืมอืมอร่อยมากอร่อยมากหวานมากอร่อยมากกินแล้วสดชื่นมากค่ะทุกคนรับรองเลยว่าถ้าน้องเม่นได้กินเนี่ยชอบแน่นอนไปเราให้น้องเม่นมาลองกันดีกว่าค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะลี่จะขอ add on ความอร่อยให้น้องหน่อยค่ะก็คือจะเอาหนอนอบแห้งนะคะบดหยาบๆให้น้องลงไปใน Bloody Fruity กันค่ะเพื่อเพิ่มสารอาหารและความอร่อยให้น้องค่ะ และนี่นะคะคือ Bloody Fruity ที่มี texture แล้วก็เหมาะกับการเป็นเลือดของน้องเม่นแคระแวมไพร์ในวันฮาโลวีนมากๆเลยค่ะมีทั้งเลือดมีทั้งหนอน และน้องเม่นแคระที่จะมาเป็นแวมไพร์ในวันนี้ก็คือน้องทรายขาวนั่นเองเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะน้องทรายขาวนั่นเองค่ะทุกคนวันนี้นะคะน้องพร้อมแล้วที่จะกลายร่างเป็นเม่นแคระแวมไพร์ไปกันเลยค่ะ
และตอนนี้น้องทรายขาวก็ได้เป็นเม่นแคระแวมไพร์เรียบร้อย <laughs> ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้เอาสูตร Bloody Fruity เนี่ยเอาไปทำให้น้องเม่นแคระที่บ้านกินในวันฮาโลวีนกันอ่า
อื ม
ก็อยากให้เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะครับเพื่อให้น้องเนี่ยไม่เบื่ออาหาร
ใช
มีอะไรกินเพิ่มเติมเป็นอาหารเสริมอะไรประมาณนี้นะครับผม
่ อืม ใช่ค่ะทำให้น้องนะคะได้เปลี่ยนจากอาหารเม็ดเนี่ยเป็นผลไม้มีเพิ่มกากใยด้วย
อืม อาก็ปกติจะกินเป็นอาหารเม็ดอันนี้ได้แบบผลไม้เข้าไปนะครับก็ทำให้น้องเนี่ยสุขภาพดีขึ้นแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็ไม่เบื่ออาหารนั่นเอง
อื่ ม อ่า ใช่แล้วค่ะ
โอเค
สำหรับคลิปนี้นะคะ สนับสนุนโดยเลียนะ
เลียหนามนี่นะครับผลิตภัณฑ์ของเลียหนามนะครับมีอยู่สองอย่างนะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม่นแคระพรีเมียมนะครับที่บอกเลยว่าอร่อยมากๆสำหรับน้องเม่นแคระกลิ่นหอมชวนกินและมีหนอนอบแห้งผสมเป็นเจ้าแรกของประเทศไทย
อ่า อืม เจ้าแรกของประเทศไทย
และตัวที่สองครับของเราก็คือ Exo Spray นะครับเป็นสเปรย์ three in one นะครับไม่ได้เอาไว้ฉีดตัวน้องนะครับอันเนี้ยเอาไว้ฉีดที่บ้านน้องอ่าเพื่อดับกลิ่นนะครับทำความสะอาดบ้านแล้วก็
Exo Spray ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ทำความสะอาด ป้องกันแมลงค่ะ
ป้องกันแมลงครับโอเคอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับมีขายอยู่หน้าเพจมนุษย์เม่นและตามร้านขายของสัตว์เลี้ยงทั่วประเท
ใช่แล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ
ศ
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe
แฮ่
กด sub แชร์
แฮ่
subscribe และแชร์
แฮ่ถูกแล้ว
ถูกแล้วแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กระดิ่งด้วยนะคะ
กิ๊งสำหรับวันนี้เชอร์เบอรี่มีถ้วยและน้องแวมไพร์ไซค่ะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
เป็นไงบ้างลูกวันนี้ได้ลองกินเลือดกลายร่างเป็นแวมไพร์กับพ่อ <laughs> บอกเลยว่าน้องเนี่ยกินเข้าไปมีความอร่อยและ